ปีนี้เราได้มาตรวจสุขภาพอีกแล้วนะ คือแบบตรวจทุกปีเลยอะคือโดนสุ่มไง เจ้าหน้าที่เขาจะสุ่มตรวจอะคืออิมเขาสุ่มตรวจเราใช่ไหม แล้วก็เนี่ย เราก็ได้เสื้อมาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแล้ว ในห้องเปลี่ยนจะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีให้เราเปลี่ยนแบบนี้ ตู้เออห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็มีล็อกเกอร์ อย่างของเขาอะได้ number สามสิบสามใช่ไหม เราต้องไปตู้ที่สามสิบสาม เราจะไปตู้ที่มันเปิดไม่ได้ไง โอเคไหมอืม แล้วก็ทุกปีอะเขาจะตรวจฉี่ ตรวจหน้าอก เอ็กซเรย์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าปีนี้อะเขาตรวจเลือดด้วยนะหลัง July เป็นสิ่งที่อิมเขา request มาเนาะ แล้วเราก็ต้องตรวจเลือดนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ได้ book มาไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวมาถึงที่ที่นี่แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะให้เราจ่ายเองต่างหาก ก็คือ ยี่สิบสอง ดอลเก้าสิบเซนต์นะทุกคน ถ้าเราจ่ายบัตรเดบิตก็ไม่โดน แต่ถ้าเราจ่ายเครดิตเราจะโดนชาร์จอีกสิบเซนต์นะ โอเค เดี๋ยวไปตรวจกันนะ ทุกคนเขาใส่เข็มใหญ่มาก เขาบอกว่าถ้าเข็มปกติมันจะอืมเจาะเลือดช้านะ เขาก็จะเข็มใหญ่ด้วยจ้า ทุกคนห้องจะเป็นแบบประมาณนี้นะที่เรารอ เสร็จแล้วเราก็ไปตรงนู้น รอบนี้นะคะคือไปตรวจเอ็กซเรย์มาแล้วเนาะ แล้วก็เขาให้มาใส่บาร์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตรวจกับหมออีกคนนึง ซึ่งการตรวจเอ็กซเรย์เราต้องเจอหมอสามคนนะคะทุกคน บายเดี๋ยวเจอกัน ทุกคนเราตรวจสุขภาพเสร็จแล้วนะ แล้วก็เรากำลังกลับแล้ว จะบอกว่าเวลาเราจะไปอ่ะเราก็กดแบบนี้นะ แล้วมันจะบอกเราว่า B เราก็ลงมองหา B นะ B ก็จะเป็นตัวนี้ อย่างเงี้ย เราก็ไป เดี๋ยวมันคงมา จะบอกว่าครั้งที่แล้วอ่ะมาแบบกลางวันใช่ไหม แล้วก็อ่ามันใช้เวลาทำนานอะแต่ว่าครั้งนี้อ่ะมาแบบช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาไวมาก แป๊บเดียวเองอ่ะ แล้วก็ตรวจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเสร็จเลย เรามาเดินเข้ามานี้มาใช่ไหม มาถึงปุ๊บแล้วเราก็มากดไอตัวแบบนี้อะแล้วมันให้เราเลือกว่าเราจะไปไหนอย่างที่เราไปตรวจสุขภาพใช่ไหมเราก็กดชั้นหนึ่งปุ๊บ มันบอกแล้วนะ แล้วมันก็จะขึ้นมาชั้นสี่อย่างเงี้ย แล้วสักพักหนึ่งลิฟต์มันก็จะเปิด แล้วเราก็เข้าไป แล้วมันก็จะพาเราขึ้นไปเลยโดยที่เราไม่ต้องกดอะไรอีกเลย โอเคนะ ง่ายดีอะทุกคน แล้วก็พนักงานที่นี่ก็แบบว่าอัธยาศัยดีนะเขาแบบ เออเขาพยายามจะสื่อสารภาษาไทยด้วยนะ เพราะว่าเขาอยากให้เรามีความรู้สึกว่า เออ เขาใส่ใจเราอ่ะเออ ซึ่งก็จริงอ่ะก็รู้สึกดีนะเออ มัน อยู่ไม่ไกลด้วยอยู่แค่ออกจากวินยาดมาแล้วก็เดินนิดเดียวเอง โอเคนะทุกคนแล้วก็ เมื่อกี้ลืมถามพี่เขาไปพอดีมีเจ้าหน้าที่เขาถามว่า ทำ ตรวจสุขภาพวันนี้เอาไปใช้ทำอะไรใช้ระยะเวลากี่ปีซึ่งคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญนะเพราะว่าอย่างพริมอ่ะโดนโดนมาตรวจสุขภาพทุกปีเลยอ่ะปีที่แล้วก็ได้ตรวจ แล้วก่อนหน้านั้นก็ตรวจ คือตรวจบ่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม เออ ไม่เข้าใจตรวจไม่ทุกปีทุกๆสิบสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางคนไม่เคยโดนตรวจเลยอ่ะทุกคน แล้วก็ เอ่อ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาถามว่าถ้าหากว่าตรวจสุขภาพเนี่ย แล้วเราอยากจะใช้แบบหนึ่งปีหรือจะใช้ยังไงอะไรเงี้ยเขาถามแบบนี้ด้วยนะแล้วก็เขาจะไปกรอกในนั้นอ่ะเออ เนาะ พอดีว่าจะถามแต่ว่าโดนเขาขัดจังหวะก็เลยลืมถามไป เอ๊ะลืมละ อด เอาล่ะทุกคนโชคดีนะ อ่าย้ำอีกทีนึงก่อนจะจากกันไป การตรวจสุขภาพปีนี้ที่นี่เขาไม่มีการตรวจฉี่แล้วนะคะเขาจะมีแบบตรวจเลือดแทนนะคะเพราะว่าหลังจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมมานะคะถ้าเราอายุมากกว่าสิบห้าปีขึ้นไปจะเป็นการตรวจเลือดนะคะ จะไม่มีการตรวจ ฉี่แล้วนะทุกคนบ๊ายบายโชคดีเด้อ